ตัวนี้นะครับชื่อว่า Prism Live Studio นะครับไปด้วยแล้วก็ให้มันขึ้นหน้าจอจริงๆนะฮะดูที่มือถือผมเลยนะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะก็คือสามารถใช้ต่อไมโครโฟนแล้วก็อัดลงไปในนี้ได้เลยนะครับส่วน widget เนี่ยถ้าเรากดค้างตัว widget นะครับมันจะเป็นการ edit นะไงก็กดตัว X ลงไปเลยนะฮะปึ๊บเนี่ยผมแถมไอตัว ตัวที่ใช้กับคอมให้เลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ DOODENSTUDIO นะครับและเนื้อหาในคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมารู้จักกับแอปพลิเคชันตัวใหม่เอ่อน่าจะใหม่สำหรับผมนะครับคือผมไม่แน่ใจว่ามันมีมานานหรือยังนะฮะคือมันเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับ live stream นะครับ live stream ใน Facebook YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับแล้วก็มันค่อนข้างใช้งาน ได้ง่ายนะครับสามารถใส่โลโก้ใส่ข้อความแล้วก็สามารถปรับ bitrate หรือว่าความคมชัดของภาพได้ด้วยนะครับใช้งานง่ายและที่สำคัญเนี่ยมันคือตัวฟรีด้วยนะถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยต้องโดนแล้วแหละนะฮะสามารถดาวน์โหลดในตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ตัวในมือถือด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ในมือถือด้วยนะครับว่าเออในมือถือเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับมันกดปุ่มไหนบ้างแล้วก็ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปนี้จบเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ไลฟ์ได้เลยแน่นอนนะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์ของเขาก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับอ่า ตัวนี้นะครับชื่อว่า Prism Live Studio นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นตัวบริษัทของเขานะครับคือเขาเนี่ยมีให้ดาวน์โหลดเห็นไหมตัวนี้นะ พี ซี เนี่ยก็คือตัว คอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้เนี่ยมีเฉพาะ Windows สิบ นะครับหกสิบสี่ บิตซึ่งของผมเนี่ยเป็นหกสิบสี่ผมมีสามารถใช้ได้นะครับก็นี่เลยเอ้ยจริงๆแต่คอมพิวเตอร์ที่เขาเอามาโชว์เนี่ยมันเป็น Mac นะฮะผมไม่แน่ใจว่าจริงๆมัน มันเขาน่าจะพัฒนาของ Mac ด้วยแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็น <laughs> มันเป็นเวอร์ชัน Windows นะครับสามารถใช้ได้เออเดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดมาใช้ดูนะครับคิดว่าน่าสนใจดีนะฮะ แล้วก็นี่แพลตฟอร์มนะฮะสามารถ Facebook YouTube Twitch ก็ได้นะครับ ก็นี่เห็นไหมมี text มีเลือก Color มีวิดีโอใส่ใส่ LUT ได้ด้วยเฮ้ยน่าสนใจมากใส่ LUT ได้ด้วยนะครับอืมไม่ธรรมดาน่าสนใจนะครับ อ่าก็สามารถ stream เกมได้ด้วยนะครับนี่ bitrate ก็สามารถ set up ได้อันนี้คือในคอมพิวเตอร์นะครับอ่าเป็นของเกาหลีแน่นอนนะครับเว็บไซต์มีภาษาเกาหลีส่วน mobile นะครับหรือว่าในมือถือของเราเนี่ยมีทั้ง Android เห็นไหม Google Play นะครับแล้วก็ App Store นะฮะก็เอ่อมันสามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลยนะครับใช้ได้เลยเนาะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเออผมลองใช้ละมันสามารถอัดวิดีโอได้ไลฟ์ได้แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะแอปตัวนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูในมือถือนะครับว่ามันทำยังไงเนาะสามารถเอาตัวแชทนะฮะหรือว่าตัวคอมเมนต์เนี่ยมาขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับหมายถึงว่า live stream ไปด้วยแล้วก็ให้มันขึ้นหน้าจอจริงๆนะฮะ ไม่ใช่แค่เอาไว้ดูอย่างเดียวเนาะสามารถขึ้นได้นะครับ สามารถนี่ stream จอ stream เกมก็คือให้เราเห็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าดีนะเพราะว่า เวลาที่ผมแบบอยากจะสอนนักเรียนแบบตัดต่อวิดีโอผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้อัดได้เลยนะ เออแต่ว่าผมยังไม่เคยลองนะแต่ว่ามันมันทำได้นะฮะตัวเนี้ยเห็นไหม ห้าสิบดอลลาร์ที่เขาเอาขึ้นตรงนี้มันสามารถเอาขึ้นได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถกดเป็นครั้งครั้งได้นะกดปุ๊บมันก็มาเด้งมาแบบนี้นะเขาจะเรียกว่า widget นะฮะ widget นะมันก็เด้งขึ้นมาเลยค่อนข้างดีนะผมว่าโอเคนะฮะ มีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์ตัวหนังสือเห็นไหมประมาณนี้ Video editing เอออันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับ แต่ว่าดูจากตรงนี้เนี่ยมี transition ให้เลือกใส่เอฟเฟกต์ได้นะฮะใส่ข้อความใส่อะไรได้เฮ้ยน่าสนใจนะครับน่าสนใจ โอเคอันนี้ก็คือในเว็บไซต์ของเขานะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ Google Play กับ App Store นะฮะ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่มือถือของผมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่มือถือของผมเลยนะว่าเออหน้าตาของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ ใช้แอปเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับสำหรับพื้นฐานนะพื้นฐานก็คือสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่เลยแล้วกันนะครับสำหรับแบบเอออยากจะเอาไปใช้อะไรเนี่ยอ่ะมาหน้าจอมือถือผมละนะฮะ ตรงนี้นะฮะตัวแอปนี้นี่ตัวสามเหลี่ยมนี่เลยนะฮะ ชื่อว่า Prism Live นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับพอเรากดเข้าไปนะครับมันก็จะ ให้เรานะครับล็อกอินเป็น YouTube ของเรานะหรือว่า Facebook ของเรานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมล็อกอินไปแล้วนะครับเป็นเฟซส่วนตัวนะ ก็คือเป็นจตุพัฒน์แสงมณีนะครับสามารถเป็นกล้องหน้าได้ไหมนี่ front camera เออใช่แล้วครับพี่ front camera โอเคอ่ะมาเป็นกล้องหน้าแล้วนะครับก็คือเราสามารถใช้เป็นวิดีโออัดวิดีโออย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็คือสามารถใช้ต่อไมโครโฟนแล้วก็อัดลงไปในนี้ได้เลยนะครับ ถ่ายรูปก็ได้นะครับคือมันเป็นเป็นแอป ถ่ายรูปนั่นแหละถ่ายวิดีโอนั่นแหละแต่ว่ามันสามารถไลฟ์ได้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาที่ไลฟ์แล้วกันนะนี่ผมมาที่ไลฟ์นะครับ ถ้าปัดไปทางซ้ายนะครับเห็นไหมผมให้ดูนะครับจุดปุ่มด้านบนนะครับด้านบนมันจะมีจุดสามจุดอยู่ไหมถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายนะครับอ่าอันนี้จะเป็นวิดีโอโหมด Pro นะครับถ้าเลื่อนไปทางขวานะเลื่อนไปทางขวาเนี่ยมันจะเป็น widget นะครับ widget ก็คืออ่ายกตัวอย่างเช่นสมมติเนี่ยอันนี้ widget ที่ผมอ่าได้ได้เลือกมาแล้วนะครับมีสองอันเนาะ widget ตัวนี้นะฮะนะ ก็คือเวลาที่ผมจะใช้งานเนี่ยผมก็กดลงไปปุ๊บเห็นไหมอันนี้มันก็คือรูปภาพนะฮะรูปภาพผมสามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับผมสามารถให้มันเต็มจอได้เห็นปะ ปึ๊บ คือมันง่ายมากเลยนะ มันแบบเต็มจอได้เลยอ่ะ แต่เอ้ยมันเล็กลงได้ไงเนี่ย อ่า เล็กลงใช้สองนิ้วนะครับ อ่า ลากไปลากมานะครับ แล้วก็กดลงไปปุ๊บ นี่ มันก็ค้างแบบนี้เลย มันก็อยู่ของมันแบบนั้นเลยนะครับ ก็คือแบบค่อนข้างที่จะใช้งานง่าย ถ้าจะเอาออกทำยังไงนะครับ กลับไปที่ widget นะครับ แล้วก็กดที่ widget ออกแล้วนะครับ หรืออันนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบข้อความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คอมเมนต์นะครับ อ่า คอมเมนต์ คือ คือเราแบบไม่ต้องไปโหลดอย่างอื่นมานะครับ เขามีเป็น widget ให้เลยนะ เห็นไหม เห็นปะ เนี่ย มันอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นของมันนะฮะ ผมว่ามันเออค่อนข้างโอเคนะ อ่า แต่ว่าของผมเนี่ยผมไม่ได้แบบว่าจ่ายตังค์นะ ผมแบบยังใช้แบบตัวของฟรีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถไลฟ์ได้แค่ เอ่อ เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มเดียวนะครับ แล้วก็ช่องทางเดียวนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า widget เนี่ยมันใส่ยังไงนะครับ คือมันมี widget เยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างก็คือใส่ตัวรูปภาพนะครับ หรือว่าใส่โลโก้ เพราะว่าบางคนอยากจะใส่เนาะ แต่จริงๆเนี่ยมันสามารถใส่เพลงก็ได้ ใส่ข้อความก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น widget ก็ได้นะ เดี๋ยวต้องไปลองใช้นะครับ อ่า สมมติเป็น media ผมจะใส่รูปภาพ ผมกดตรง media นะฮะ มันก็จะไปที่ media หรือว่ารูปภาพของเรานะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอของเราเนาะ หลังจากนั้น หลังจากนั้น เออ มันช้ามากๆเลยเครื่องผม มาแล้วนะฮะ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ สมมุติ สมมุตินะฮะ สมมุติผมเลือก เลือกสักรูปหนึ่ง อ่ะ ผมเลือกรูปที่ผมกอดแมวแล้วกันนะ ปึ๊บ กดต้องติ๊กมันด้วยนะ แล้วก็ add ไปนะ พอ add ไปปุ๊บเนี่ย อันนี้มันก็คือขึ้นหน้า widget ละ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้เลยที่ผมใช้งาน widget นะครับ ปึ๊บ ผมก็แตะลงไปนะ มันก็จะมาตรงนี้นะ ผมก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา นี่ แตะค้างไว้นะครับ มันก็จะสามารถตาม ตามนิ้วเราอะเลื่อนไปเลื่อนมานะฮะ สามารถขยายได้นะ ขยายก็ใช้สองนิ้วถ่าง อ่ะ หมุนได้ด้วยไหม เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง เนี่ย สามารถใส่โลโก้ สมมติเป็นโลโก้ของเราเนี่ย ปึ๊บ มา เป็นโลโก้เงี้ย แล้วก็แตะลงไปหนึ่งทีปุ๊บ มันก็จะค้างตรงนั้นเลยนะฮะ อ่ะ แตะ แตะลงไปอีกทีปุ๊บเนี่ย ก็สามารถย้ายได้นะครับ จะลบทำไงก็กดตัว X ลงไปเลยนะฮะ ปึ๊บ เนี่ย อ่ะ เลื่อนขวามาอีกทีนะครับ ส่วน widget เนี่ย ถ้าเรากดค้างตัว widget นะครับ มันจะเป็นการ edit นะ หน้านี้เนี่ย มันก็ถามว่าเราจะลบไหมนะครับ ถ้าเราลบเนี่ย เราก็กดติ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็กด delete ออกไปนะ ปึ๊บ อ่า กดโอเค นี่เป็นการ delete widget นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเพลงเป็น widget ต่างๆนะ เพื่อนๆลองไปกดดูเนาะ หลังจากกดเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรา set up อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ อ่า อันนี้วิดีโอนะครับ อ่า mic on ไหม คือมันจะมีคำว่า mic on นะครับ mic on ก็คือเราใช้ไมโครโฟนอยู่นะครับ ก็คือใช้ไมโครโฟนตัวเครื่อง หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อย เอ่อ ไม่อยากจะใช้ตัวเครื่องนะ มันก็สามารถที่จะเสียบไมค์เข้าไปได้นะฮะ อ่ะ ต่อมานะฮะ เป็นการตั้งค่านะ กดลงไปที่ตัวโปรไฟล์ของเรานะครับ โปรไฟล์ก็คือรูปของผมข้างบนนะ แล้วผมก็กดตัวนี้ตัวตั้งค่านะฮะ ตัวปุ่มที่เป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับ เราสามารถกำหนดได้หลายๆอย่างเลยนะ Destination นะครับ Destination เนี่ยก็คือเอ่อ Facebook อะไรต่างๆนาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไลฟ์ไป Facebook นะครับ เราก็แตะไปที่ Facebook นะฮะ แล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะ ของผมเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะว่ามันทำไมเลือกเพจเลือกอะไรไม่ได้นะครับ มันยังไม่ได้เลือกที่นี่นะครับ มันจะไปเลือกอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ Live Stream Download Quality นะฮะ อันนี้จริงๆไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปทำอะไรมันสักอย่างนะ Video Resolution ก็คือขนาดของรูปภาพที่ Live Stream นะครับ เอ่อ ถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเป็น Face เอ่อ YouTube เนี่ยสามารถไปถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลยนะฮะ ก็จะไซส์ใหญ่หน่อยนะฮะ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่าง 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 อ่า วิ อ่า นี่วิดีโอนะครับ อันนี้จะเป็น connecting นะครับ อ่า ก็ลองตั้งค่าดูแล้วกันนะครับ ส่วน bitrate เนี่ยของผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ ห้าพัน นะครับ หรือ หกพัน ก็ได้ หกพัน มันก็จะแบบค่อนข้างคมนะครับ หน้าของเราก็จะแบบภาพของเราก็จะค่อนข้างคมนะ ตั้งอย่างนี้ คือขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆแบบมีอินเทอร์เน็ตที่แบบมันแรงๆเนี่ย มันก็สามารถส่งไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตไม่แรงเนี่ย ก็ควรจะสัก สี่พัน ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราส่งไป เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย ต้องดูว่าคนที่เขารับเนี่ย เขามีอินเทอร์เน็ตแรงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่า สี่พัน เนี่ย อินเทอร์เน็ตของคนแบบทั่วๆไปนะฮะ ที่เขาแบบใช้อินเทอร์เน็ตแบบระดับปานกลางเนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้สบายๆ เขาก็จะดูไลฟ์ของเราแบบลื่นๆนะครับ แต่ถ้าสูงกว่านั้นเนี่ย เขาอาจจะดูไลฟ์ของเราแล้วก็กระตุกก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวบอกเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะถึงขั้นตอนของการไลฟ์แล้วนะ ก็คือกด ready นะฮะ ready ปุ๊บนะ พอ ready ปุ๊บเนี่ย สังเกตดูนะครับ ด้านล่างนะ มันจะมีคำว่า set destination ตรงนี้แหละเพื่อนๆสามารถเซตให้ เอ่อ ไปที่ เพจของเราก็ได้ จะไปที่ไหนก็ได้นะครับ คือถ้า multi stream เนี่ย หมายถึงว่าเราจะไลฟ์ไปที่ Facebook YouTube ไปพร้อมๆกันเนี่ย ก็คือเราต้องจ่ายตังค์นะครับ ซึ่งจ่ายตังค์เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจ่ายตังค์กี่บาท ปึ๊บ อ่า คือมันต้องเอาไปจ่ายตังค์ข้างนอกนะครับ ตรงนี้มันไม่จ่ายตังค์ให้ตรงนี้ อ่ะ ดังนั้นสมมุติว่าเราจะเพิ่มเพจก่อนแล้วกันนะ ตรง ชื่อของเราจตุพัฒน์นะครับ คือของผมเนี่ย เมื่อกี้ผมกดไปที่ชื่อนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย มันก็สามารถที่จะแบบเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะไลฟ์ไปที่เฟซส่วนตัวหรือว่าไปที่เพจ สมมติผมติ๊กไปที่เพจแล้วกันนะ DOODEN LIVE อะไรเงี้ย โอเค ปุ๊บ destination ก็เปลี่ยนนะครับ อ่า เปลี่ยนปุ๊บ ถ้าเรากด go live ปุ๊บเนี่ย มันก็คือการไลฟ์ไปที่เพจทันทีนะครับ แล้วก็สามารถใส่ title หรือว่าชื่อการไลฟ์นะครับ ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ไปเลย อ่า พิมพ์ว่าสวัสดีจ้าก็ได้นะ สวัสดีครับ มากมากสุดเนี่ยก็คือได้ หนึ่งร้อย นะครับ สูงสุดได้ หนึ่งร้อย ตัวอักษรนะครับ สามารถใส่ปกคลิปได้นะครับปกคลิปก็คือปกไลฟ์นะครับ เพื่อนๆที่แบบว่ากำลังเลื่อนฟีดมาเนี่ย จะได้เห็นว่าเอ้ยมันหน้าปกมันเป็นอย่างนี้ เรื่องมันเป็นอะไรอย่างนี้ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สามารถตกแต่งได้ด้วยนะ นี่ผมชอบนะว่าแบบว่าบางทีที่แบบว่าเออเราเราแบบอยากจะให้แบบหน้ามีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้นะครับ หรือวันนั้นผมผมกดอันนี้ คือทำหน้าเรียวได้ด้วยนะฮะนี่ไงหน้าเรียว หน้าคิ้วได้ด้วยนะ นี่น่ารักไหมหน้าเรียวเลยเห็นไหมหน้าเรียวเลยอ่ะหน้าธรรมชาตินะฮะปรับได้ไหม <laughs> เฮ้ยมีปรับได้ด้วยนะ มีปรับรูปหน้าอ่ะสมมติสมมติสมมติผมเอาหน้าแบบเรียวสุดอู้เรียวสุดๆไปเลยเนาะฮะ แล้วก็เอาปากปากใหญ่ขึ้นมาหน่อย เฮ้ยอันนี้ปากเล็กลง <laughs> reset เลยกันนะ โอเคไปแต่ผมแนะนำนะ ถ้าอยากจะแบบไลฟ์แบบไม่กระตุกนะครับ ก็แนะนำว่าไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็กด go live ไปเลยนะ มันก็จะไลฟ์ไปนะครับ ผมต้องแนะนำตรง setting นิดนึงนะครับ บางคนแบบเป็นนะ คือวันนั้นนะผมเป็น เนี่ย คือเลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำว่า streaming with a chat view นะครับ ตรงเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเอาแชทนะครับ เอาข้อความที่แบบว่าคนกำลังคอมเมนต์เนี่ยขึ้นบนวิดีโอของเราด้วยนะครับ คือฝังไว้เลย คือหลายๆ ครั้งเนี่ยมัน error แล้วมันจะค้างนะครับ ไม่ไม่ค่อยโอเค ผมแนะนำว่าให้ปิดไปดีกว่านะครับ แล้วก็ให้อ่านอ่านคอมเมนต์แบบปกติธรรมดา ก็คือไม่ให้แบบคอมเมนต์เพื่อนเนี่ยเข้ามานะครับ จะดีมากกว่านะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอตัว live stream ที่ไม่มีลายน้ำใช้ฟรีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะของของแอปที่ชื่อว่า Prism Live นะครับ ผมคิดว่าน่าจะแบบว่าเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะ มีทั้งใน Windows นะครับใน พี ซี แล้วก็มีทั้งในตัวมือถือด้วยนะครับ แล้วผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบไลฟ์แบบไม่ไม่ได้แบบว่าหลายช่องทาง อย่างเช่นแบบว่าไป Facebook อย่างเดียวไป YouTube อย่างเดียวอะไรเงี้ยใช้ได้เลยฟรีๆ ไม่มีลายน้ำแล้วก็ set up ได้หมดเลยนะ ได้ทุกอย่างเลยนะ เสียงก็ดีภาพก็ดีค่อนข้างโอเคนะฮะผมคิดว่าน่าใช้อีกแอปหนึ่งน่าใช้อีกโปรแกรมหนึ่งเลยทีเดียวก็ไปลองโหลดกันดูนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครแบบว่าอชอบนะครับในการแบบมารีวิวแอปของผมนะฮะประมาณนี้นะที่เป็นแอปที่ใช้ในมือถือนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้ทำหัวข้อไหนนะครับ เกี่ยวกับมือถือกับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยทำให้นะครับผม และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผม ยังไงเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ อ่ะ ผมแถมไอตัว ตัวที่ใช้กับคอมให้เลยแล้วกันนะครับ คือว่าตอนเนี้ย ผมอ่ะ ใช้เห็นไหมทางซ้ายกับทางขวาเนี่ย คือทางขวาเนี่ยเป็นกล้องของผมนะครับที่ผ่าน Capture Card แล้วก็มาเข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ผมใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือโปรแกรมมันจะชื่อว่าตัวโปรแกรม Prism Live นะครับในคอมพิวเตอร์ Windows ของผมนะฮะเป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ ส่วนไอ้ด้านซ้ายอ่ะก็คือเนี่ยเห็นไหม ที่ผมโยกซ้ายโยกขวาเนี่ย มันคือกล้องมือถือของผมครับ ซึ่งกล้องมือถือของผมเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อมต่อนะครับผ่านแอป Prism Live ที่อยู่ในมือถือ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน Connect นะครับ มันสามารถ Connect ว่าจะเอาหน้าจอมือถือ หรือว่าจะเอาตัวกล้องนะครับขึ้นมา แล้วเมื่อกี้ผมเลือกกล้องนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบเฮ้ยเออใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว อ่ะ ขยายก็ได้ คือจะ crop ก็ได้ หรือว่าขยายก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง เจ๋ง คือจะเอาหน้าจอขึ้นก็ได้แบบค่อนข้างเรียลไทม์ปะ เออ frame rate มันอาจจะไม่ได้เท่าแบบตัวกล้องใหญ่ที่ผ่าน Capture Card แต่ที่แน่ๆก็คือ มันใช้งานได้ และที่สำคัญถ้าเพื่อนๆเห็นนะข้างบนนะเห็นปะ คือผมใส่ช่อง DOODENSTUDIO นะครับ มันจะอยู่ใน YouTube ส่วนไอตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น Facebook นะครับ เป็น เป็นช่องของผมเหมือนกันนะครับ ก็มันหมายความว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยผมสามารถไลฟ์ไปสองช่องทางพร้อมกันได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหมายความว่าผมไม่ต้องใช้ตัวแอปที่เสียตังค์อีกแล้วนะครับ แอปที่เสียตังค์ตอนนี้ของผมเนี่ยก็จะใช้ StreamYard กับ Restream นะครับ ซึ่งผมใช้ Restream ค่อนข้างบ่อยกว่านะครับ เอ่อ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าผมคงจะได้มาใช้ตัวนี้แหละ เพราะว่ามันฟรีไงครับทุกๆคน ว้าว ใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปลองใช้แล้วเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีแล้วกันนะ